เจ้า ซึ่งเต็มไปด้วย ความเห็นถูกต้อง ให้พวกเราได้เข้าใจ อันนี้ก็จะพูด เรื่องการบวชคร่าวๆว่าเราต้องศึกษาให้เข้าใจ ถ้าพวกเราเข้าใจถูกเข้าใจตรงกัน เราก็เหมือนกับเดินไป ในทิศทางเดียวกัน เหมือนน้ำที่มันไหลไปในกระแสเดียวกันมันตกกระแสเดียวกัน ตกกระแสแห่งธรรมะ มันก็ไม่ต้องดึงต้องลากต้อง ปะทะ ต้องขัดแย้งกันเพราะเราเข้าใจว่า เราเอาธรรมะเอาความถูกต้อง มาประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความสุขความเจริญแก่ตัวเราเอง ไม่ใช่ผู้อื่น วันนี้ก็ได้มีนาคใหม่มา นาคเก่าด้วยแหละ ทุกคนต้องทำความเข้าใจ เราต้องมาพัฒนาตัวเองเราต้องเข้าใจให้มันถูกว่าเรามาทำอะไรอยู่ ชีวิตเรากำลังทำอะไรอยู่ ให้รู้จักตัวเองให้รู้จัก ธรรมะของพระพุทธเจ้าว่าเรามาทำอะไร ถ้าทุกคนแต่ละคนมาเอาทำตามใจตัวเองเนี่ยมันก็ เหมือนกับจับปูใส่กระด้ง แต่มันจะไปด้วยกันได้ธรรมะ ก็เหมือนตกกระแสน้ำเดียวกัน ไหลไปทิศทางเดียวกัน ด้วยความเข้าใจถูกว่าเราแต่ละคนเนี่ย ใช้ชีวิตมาเนี่ยด้วยความไม่รู้ก็เจอทุกข์มาเจอบทเรียนชีวิต อะไรต่างๆมากมาย เพราะเราไม่รู้สัจธรรมความจริงไม่มีสติปัญญาไม่มีคุณธรรมพอ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามารวมกันอยู่ที่นี่ เรามาเชื่อพระพุทธเจ้าปลูกความเลื่อมใสศรัทธา เชื่อว่าท่านเป็นผู้ตรัสรู้ ผู้รู้แจ้งโลกผู้มีปัญญามากกว่าเรา ผู้มีความอดทน มีความเมตตามีความบริสุทธิ์ใจที่จะช่วยเหลือเรา มีเมตตากรุณามหาธิคุณ เมื่อเราเข้าใจทุกคนที่นี่ ก็เป็นใจเดียวกันคือใจพุทธะใจพุทโธ เรามาบวช ปฐมนิเทศนาคให้ได้เข้าใจว่าการมาบวช มันไม่เหมือนกับการที่เราใช้ชีวิตทางโลกที่เราจะทำตามใจตัวเองมันเข้ามาสู่ระเบียบเข้าสู่วินัย ที่พูดกันในวัดวาศาสนาก็พูดด้วยเรื่องธรรมและวินัยเท่านั้น ไม่พูดความรู้สึกส่วนตัวหมายถึงว่าไม่ได้เอาความอยากส่วนตัวเองอยากทำอย่างนี้ไม่อยากทำอย่างนั้น อย่างนี้จะไม่เป็นวัด ไม่เป็นพระ พระ คือผู้ที่มีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้อง ถ้าเราทำตามใจตัวเองเมื่อเราใช้ชีวิตมาเราก็ไม่ได้เป็นพระ เราก็ไม่ได้พ้นทุกข์ไม่ได้ดีขึ้น ปลูกต้นไม้ให้เข้าใจว่ามันไม่ได้ปลูกปุ๊บมันเป็นออกดอกออกผลอย่างลูกเณรที่มาบวช เราไม่ได้หวังมันจะออกดอกออกผลให้เราเก็บเกี่ยว รากมันยังอ่อน สติ ปัญญามันยังอ่อนมาก คนมาบวชก็เหมือนกัน ศรัทธาเราอ่ะ มันจะแก่แก่กล้าขึ้นไหม ต้นไม้ที่เราปลูกต่อให้เอาต้นใหญ่มา ลมพัดมาทำไมมันถึงล้ม เราไปขุดต้นใหญ่มาก็จริงแต่รากมันถูกตัดขาด เราต้องเข้าใจ กว่ามันจะยึด ได้ รากของมันจะเดินหากินเองได้ อย่างต้นไม้เล็กๆต้นกล้าเล็กๆที่มาปลูกเป็นลูกเณรอย่างเงี้ย ก็สติกว่าปัญญากว่ามันจะออกดอกออกผล แต่มันได้ฝังเมล็ดพันธุ์ไว้มันอาจจะแตกใบสองใบเท่านั้นแหละจะให้มันมากมายเกินไปบางที มันก็มียังไม่ใช่ภูมิพูดอย่างนี้เราก็ไม่ได้ลบหลู่กันในสมัยพุทธกาลผู้ที่ท่าน มีบุญบารมีมาก มันก็มีแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ของอย่างนั้นง่ายๆนัก แม้แต่ผู้ที่มาบวชเด็กก็เป็นอย่างหนึ่งไม่มีสติขาดสติ จึงเอาคุณธรรมอะไรมาเห็นมาพัฒนาได้ยาก ผู้ใหญ่มาบวชก็เป็นอย่างหนึ่ง ทิฏฐิมานะที่มันแก่ขึ้นเหมือนไม้ที่มันแก่มันก็ดัดยากเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ใดๆก็ตาม ถ้าเราหวังดีกับตัวเองเราต้องรู้ว่าเรามาบวชเพื่อตัวเราเอง อย่างครูบาอาจารย์ ผู้ที่เดินก่อนท่านก็ไม่ได้เอาความรู้สึกตัวเองไปเหยียบย่ำทำลายใคร เราต้องรู้จัก ว่าในวัดวาศาสนาเราจะพูดกันแต่ธรรมและวินัยเท่านั้น นอกธรรมนอกวินัยเป็นความเห็นส่วนตัวความอยากส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัวไม่เอา เพราะมันเป็นกิเลสเป็นตัณหาเป็นอุปาทาน แต่ละคนมันก็ไม่ไม่เหมือนกันหลัก เพราะฉะนั้นจึงบอกเมื่อเช้านี้บอกนาคมาใหม่เราต้องทิ้งอดีตอดีต เราจะทำอะไรมาไม่มีความหมาย มันอยู่ที่ปัจจุบันที่เราต้องมาเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าเป็นบุคคลที่พุทธเจ้าอยู่ในพุทธานุญาตไม่ได้เป็นหนี้ไม่ได้เป็นโรคร้ายไม่ได้หนีคดี จะเป็นอะไรมาก็ตาม วางให้หมดทิ้งให้หมด ต้องอดทนเหมือนกับการไปทำงานเราต้องรู้ว่าเราไปทำงานเราอาศัยความอดทนไหม เจอนายจ้างเราต้องเคารพไหม เราเห็นคุณค่าของงานนั้นๆไหมว่า ให้ประโยชน์อะไรกับเรา คนที่เดินได้ในศาสนาไปได้ตลอดรอดฝั่งคือผู้ที่เห็นว่าตัวเองได้อะไรในศาสนา ได้พัฒนาจุดไหนแต่คนที่ไม่เห็น เขาไม่รู้จักคุณค่า ครูบาอาจารย์ช่วยเหลือเขาให้เขาพ้นทุกข์ให้เขาได้สติบางทีไม่ถูกใจเขาก็โกรธ ไปไม่ล่ำไม่ลาอย่างเงี้ยอยู่ไปอยู่เขาไม่เห็นเลยไม่เห็นความกตัญญูไม่เกิด ศรัทธามันไม่เกิดเพราะมันไม่เห็นคุณเห็นค่าว่าตัวเองน่ะเหมือนจะจมน้ำตายแล้วมีคนช่วย คือไม่มีสติมันจะแต่ตามใจตัวเองอย่างนี้ไปไม่รอดให้พวกเราได้เข้าใจว่า ต้นไม้อย่างนี้ เราอาศัยต้นไม้ใดมันให้ออกซิเจนเราเราไม่ควรไปละลานมัน นี่คือหลักของคนดีนะ หลักของอริยเจ้านะ นอกจากเราตกแต่งจริงอะไรมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเราไปละลานเอามันขาดสติอย่างเงี้ย ไปอาศัยร่มเงาที่ใดแล้วคิดดูว่าอริยเจ้าแม้แต่ต้นไม้ก็ยังรู้คุณค่าของมัน ข้าวเม็ดผักผักเส้นหนึ่งของฆราวาสญาติโยมครูบาอาจารย์ เสนาสนะที่เราใช้นี่คือการมาบวช มาเห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา อย่างลูกเณรวันนี้ก็ยินผ่านหูนี่เนียนโขงเบ่งไปหักกิ่งไม้นี่คือขาดสติ อยู่เฉยไปหักเอามันเอาสนุกสนานนี่ขาดสติ ตั้งจิตตั้งใจไม่ได้นี่ก็คือยังไม่รู้จักว่าร่างกายตัวเองการกระทำตัวเองเป็นโทษยังไง อย่างนี้ต้นไม้มันมีคุณค่ากว่าเราด้วยซ้ำถ้าเราทำตัวอย่างนี้ เพราะต้นไม้มันให้ออกซิเจน มันฟอกอากาศให้เราอากาศมันเย็นเย็นดีแต่เราเนี่ยไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลย มีแต่จะทำลายมีแต่จะเอาอย่างเดียวเราต้องดูตัวเอง อย่างพวกเราได้มาอาศัยเสนาสนะ อาศัยศาลาหลังนี้ร่วมกันเนี่ยไม่ใช่ของผู้ใด เราก็ต้องรักษา เพราะเราไม่ได้เสียเงินสักบาทมาสร้าง มาสร้างเพื่อให้เราได้มาสร้างบุญกุศลมาเป็นที่พึ่งอาศัยเหมือนต้นไม้ที่ปลูกนี่ กว่ามันจะโตกว่ารากมันจะหยั่งลงลึกเพราะฉะนั้นเรามาบวชประพฤติปฏิบัติ เราเข้าใจว่าความอดทนมันเกิดขึ้นง่ายไหมศรัทธาสติวิริยะ ขี้เกียจขี้ค้านอยากทำตามใจตัวเองทิฏฐิมานะไม่ใช่ของละง่าย กว่าที่คุณธรรมจะเกิดขึ้นในจิตในใจความอดทนเราก็ไม่อยากจะอดทนอยากจะทำแต่ตามใจตัวเอง อย่างที่เป็นลูกเณรก็ตามแต่ว่า ก็เพราะความเป็นเด็ก แต่เราเป็นเด็กทำบาปก็เป็นบาปเนอะ ทำบุญก็เป็นบุญ เราก็ต้องทำตามของเราที่ทำได้ เราต้องรู้จัก ในส่วนของพวกเราจะเป็นผู้ใหญ่อย่างนี้ เรายิ่งจะต้อง เข้มข้นในการประพฤติปฏิบัติของตัวเอง เมื่อเราให้เข้าใจว่า มันเป็นคุณกับเราเท่านั้นพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านทิ้งมูลมรดกไว้ท่านเสียสละอย่างเดียวเลย อย่างพวกเรามาเนี่ยถ้าจะพูดเนี่ย ภัตตาหารฆราวาสญาติโยมก็หวังว่าพวกเราจะมาทำความดี ถ้าเราจะมาทำตามใจตัวเองเขาไม่ถวายหรอก อย่างนี้ศาสนาก็ไปไม่ได้หรอก เพราะเราจะต้องละสิ่งที่เราได้ทำมาต้องเข้าใจว่าเราได้อะไร รู้จักบุญรู้จักคุณ มันจะต้องเห็นด้วยความตั้งใจดูอย่างกุฏิมันมีบุญคุณไหม อาหารแต่ละข้าวแต่ละเม็ดแต่ละ แสงสว่างแสงไฟเนี่ยอาสนะเนี่ยมีบุญคุณไหม ตัวเรามันก็จะเล็กลงความสำคัญตนก็จะเล็กลงความสำรวมระวังก็จะเล็กลงกลัวบาปกลัวกรรมอย่างนี้ไปด้วยกันได้ นี่มันเป็นเรื่องของธรรมะนี่คือความถูกต้องนี่คือความเป็นจริงนี่คือธรรมและวินัยที่ทำให้เกิดความเจริญ เพราะฉะนั้น ทางเส้นนี้ มันเป็นทางสาธารณะสถานที่สาธารณะให้ทุกคนมาสร้างบุญบารมีสร้างคุณงามความดีร่วมกัน เรามาบวชให้เราได้เข้าใจว่าเรามาพัฒนาตัวเองทำความดีใส่ตัวเอง มะม่วง มันดิบมันเปรี้ยวมันไม่มีกลิ่นหอม ใครก็ ยี้อ่ะกินก็เขาเรียกว่าอะไร ยี้นายี้ตามะม่วงมันดิบเนี่ยมันเปรี้ยวอ่ะ มันหวานตารู้จักไหมธรรมนัสรู้จักหวานตาไหม กินแล้วมันตาหวานหวานตามันมันเปรี้ยว เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ ยี้นายี้ตามันเปรี้ยวมันเข็ดฟันเข็ดนี่แหละ แต่ถ้ามันหวานมันหอมมันเปลี่ยน แม้มะม่วงอ่ะ มันต้องใช้เวลา คนมาบวชก็เหมือนกันให้เราได้เข้าใจว่าคุณธรรมกว่ามันจะเกิดคุณธรรมมันคืออะไร เนียนธันวาได้ตอบเมื่อเช้าไหมเมื่อเช้าความอดทนจำเป็นต้องมีแต่อยากจะฝึกไหมไม่นี่มีแต่ความมักง่าย มีแต่ความอยากจะเอาตามใจตัวเองอยากจะได้แต่ไม่อยากจะทำ เกิดมาก็จะเป็นเทวดาเป็นเทพ ใครแต่งตั้งตัวเองขึ้นมา อย่างนี้ก็ต้องถ้าคิดอย่างนี้ไปที่ไหนก็เดือดร้อนที่นั่น มันจะต้องรู้ตัวเองมันต้องฝึก แต่อยากจะได้แต่ความสุข แล้วก็เป็นโรคจิตโรคประสาทว่าคนอื่นทำให้ตัวเองบังคับตัวเอง เนี่ย นี่คือความเห็นผิดนี่คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องนี่คือสิ่งที่ย้อนแย้งในตัวเอง ว่ามันจำเป็นต้องอดทนครับแต่ความอดทนมันจะฝึกเกิดได้ไงถ้าไม่ฝึก แล้วความอดทนมีกี่ระดับ เด็กต้องมีไหมความอดทนหรือไม่ต้องมี เด็กทำบาปเป็นบาปไหมต้องกินข้าวไหมถ้าไม่ต้องกินข้าวก็ไม่ต้องอดทน ไปเรียนหนังสือต้องใช้ความอดทนไหม นี่มันติดศูนย์ติดรอมันอยากจะเป็นยังไงมันมีความเพียรไหม นี่มันมีความกตัญญูต่อตำรับตำราหนังสือต่อครูบาอาจารย์ไหมนี่มันต้องรู้จัก แล้วไปที่ไหนอย่างเงี้ย ใครมีหน้าที่ต้องมาตามล้างตามเช็ดพวกเรา ใคร พ่อแม่เป็นผู้มีพระคุณหน้าที่การงานท่านก็มากอยู่แล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยมันรู้จัก มันเกิดศรัทธาเกิดสติปัญญา รู้จักบาปบุญคุณโทษไม่รู้จะรู้จักว่าการมาบวชเนี่ย มันอาศัยผู้อื่น ใช้ของตัวเองเนี่ยถ้าไม่รู้จักคุณค่ามันก็เจ๊งเออมันก็หมดตัว มันก็ทำลายตัวเองในการกระทำตัวเองว่าจะต้องต้องเข้าใจว่าการมาบวชเรามาฝึกตัวเองมาเปลี่ยนตัวเอง ให้ละ ความยึดมั่นถือมั่นความอยากของตัวเอง ละนิสัยที่เราทำมาแล้วมาเปลี่ยนนิสัยเป็น อหังพันเตนิสยังยาจามิมาขอนิสัยพระพุทธเจ้าเพราะเราทำมาเนี่ยมันตามใจตัวเองมันมีแต่จะเกิดความเสื่อมความชิบหายกับตัวเองเพราะเรามันไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษเพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าการมาบวชเนี่ย นาคและพวกเราให้เข้าใจตรงกันว่าเรามาเนี่ย มาเพื่ออะไร เราต้องมาเข้าใจการบวชให้มันถูกต้องมันเข้ามาสู่ธรรมและวินัย ฉะนั้นจึงบอกว่าในวัดในที่นี่เราพูดกันเรื่องวินัยถ้ามันผิดวินัยแล้วตามพระเจ้าบัญญัติเราไม่ได้เชื่อตัวเองไม่เชื่อแม้แต่ครูบาอาจารย์เพราะถ้าครูบาอาจารย์เอาความคิดตัวเองมามันก็ไม่เป็นธรรม แต่ถ้าท่านเอาธรรมเอาวินัยสิ่งที่เจ้าบัญญัติและไม่มีใครจะถูกต้องเที่ยงตรงแม่นยำเท่ากับพระพุทธเจ้า ทั้งความเมตตาก็ไม่มีใครเกินทั้งความบริสุทธิ์ด้วยสติและปัญญาก็ไม่มีใครเกิน เพราะฉะนั้นถ้าใครปีนเกลียวต่อคำสั่งสอนพระเจ้ามีแต่เสื่อมมีแต่ชิบหาย เหมือนกินเหล้าเนี่ย ติดยาเสพติดหมดความหมายเลยไม่มีทางจะพัฒนาตัวเองได้เลยถ้ามันขาดสติแล้วเนี่ย เราจะต้องมาละมันซึ่งเป็นเหตุของทุกข์เมื่อเราเข้าใจตรงกันเราจะได้รู้ว่าอ๋อ เรามาพัฒนา คุณธรรมของเรากว่ามันที่จะเกิดขึ้น ไม่ใช่จะปลูกต้นไม้วันนี้ให้มันเป็นออกดอกออกผลหลายต่อหลายคนมากที่มาบวชไม่เข้าใจไปถึงความเป็นจริงว่าเรามาบวชทำไม เราไม่มาทำก็ได้แต่ทำไมถึงตอบว่าต้องมีความอดทนล่ะ แล้วความอดทนมันจะเกิดได้ยังไงในการนอนการกินตามใจตัวเองเนี่ย มันก็ไม่ต่างกับสัตว์เดรัจฉาน บางทีสัตว์เดรัจฉานมัน มันดีกว่าเราด้วยซ้ำอย่างแมวเนี่ยบางทีมันไปขี้ไปเยี่ยวมันไปขี้มันกลบด้วยซ้ำแต่เนี่ย กินแล้วทิ้งเรี่ยราดเรี่ยอะไรไม่รู้จะว่ามันจะเป็นบาปเป็นกรรมกับตัวเอง กินทิ้งกินขว้าง เรามาดูเนี่ย จะมาสำคัญตนหลงตัวเองเนี่ย ต้องรู้จัก ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือว่าเด็กก็ตาม เด็กก็เป็นอย่างหนึ่งผู้ใหญ่ก็เป็นอย่างหนึ่ง มันจะต้องใหญ่ด้วยคุณธรรมด้วยศีลธรรมด้วยความเห็นถูกต้อง บอกแล้วว่าการทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไปเบียดเบียนสิ่งอื่นมันน่าละอาย สิ่งที่น่าละอายที่สุดคือการสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น เมื่อมาอาศัยที่ใดผู้ใดไม่สมควรเลยทำให้เขาหนักใจแม้แต่หนักใจก็ไม่สมควร อย่าพูดแต่อย่างอื่นเลย นี่คือเรื่องหลัก ของธรรมะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้เข้ามาในศาสนาทำยังไงจะทำนุบำรุงศาสนาซึ่งเป็นที่พึ่ง ของทุกผู้ทุกคนทุกรูปทุกนามได้ ว่าเราก็ได้อาศัยศาสนา หากไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้มาสั่งสอนเรามันจะเป็นยังไงขนาด ได้มาเจอขนาดนี้ยังแค่นี้อยู่ มันจะไม่ไปเรียนวิชาทศกัณฐ์ไปเรียนวิชาเดรัจฉาน นี่วิชาเป็นงูเป็นสัตว์นรก มันไม่มีวิชาคุณงามความดีในตัวเองแต่เราเข้าใจว่าการมาบวชนี่มันคือการมาเปลี่ยนตัวเอง มะม่วงมันดิบมันเปรี้ยว อย่าให้มัน แย่กว่ามะม่วง เราต้องพัฒนาอย่างนี้เราก็มีความสุขสุขที่เราได้พัฒนาตัวเอง ได้เข้าใจว่าเราทำอะไรอยู่หลายต่อหลายคนมาบวชมาวัดไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ ครูบาอาจารย์พูดความจริงนู่นแหละรอแต่จะโกรธรอแต่จะไม่พอใจแล้วมันก็เก็บของไปไม่ได้บอกไม่ได้ลาเลย ไม่รู้ว่ามาทำไมนั่นคือเมื่อเรารู้ตัวเองว่าอ๋อ เรามาอาศัยศาสนาไม่ใช่ทำตามใจตัวเองแล้วถ้าท่านพูดถูกต้องเรามีเหตุผลอะไร ที่จะไม่พอใจนอกจากกิเลสที่มันหลอกเรา เราก็เอาความถูกต้องนั้นเข้าสู่จิตใจของเราก็ก็เกิดความสุขความเจริญเราได้เข้าใจว่าท่านพูดความถูกต้องท่านทำสิ่งที่ถูกต้อง ชีวิตเรามันผิดพลาดมาตลอดเราทำแต่สิ่งมาผิดมาตลอดไม่งั้นชีวิตพวกเราแต่ละคนไม่เป็นอย่างนี้หรอก ไม่มาเกิดเลยด้วยซ้ำถ้าเราคิดถูก มาแสวงหาสิ่งที่ไม่มีใครได้อะไรนี่เราต้องเข้าใจว่าเรามาบวช เข้ามาฝึกตัวเองความอดทนเราก็จะดีขึ้น สติปัญญาเราก็จะดีขึ้น จิตใจเราก็มีความสุขร่มเย็นมากขึ้น เพราะเรา คิดคุ้ยเขี่ยขุดค้นหาเองไม่ได้ ต้องอาศัยพระพุทธเจ้า เหมือนกับทางโลกอ่ะ นี่เมื่อเราว่านะนะนาคปิ่นให้เข้าใจเหมือนเราไปทำงานว่า เราต้องอดทนเพื่อจะได้เงินมาเพื่อเลี้ยงตัวเองแต่นี่คือเราสร้างคุณธรรมตัวเองสร้างตัวเองให้มีคุณค่าเพราะนั้นอย่าเบื่อหน่าย อย่าเบื่ออย่าหน่ายในการพัฒนาตัวเองเพื่อความสุขความเจริญของตัวเราเองพวกเราทุกคน ไม่ใช่เพื่อใครนะ ครูบาอาจารย์นั้นช่วยเราพระพุทธเจ้าช่วยเราท่านก็ไม่ได้อะไร อย่างพุทธเจ้าเนี่ยท่านบรรลุธรรมแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วท่านไม่เอาอะไรกับเราเลยท่านมีแต่ให้ เพราะฉะนั้นแล้ว เราอยู่กับครูบาอาจารย์ไม่เคยโกรธเกลียดเครียดแค้นครูบาอาจารย์เลย นี่แต่ทำตามท่านเพราะดูแล้วว่าท่านพัฒนาตัวเอง ท่านเลิศท่านประเสริฐท่านเฉียบ ทำไมเราจะเป็นอย่างนั้นได้เราก็คิดอย่างนี้ เพราะถ้าเราทำตามใจตัวเองมาตลอดมันมันมันไม่รอดแน่นอนเราดูแล้ว ตัวเราไม่รอดแน่ใครก็ไม่รอด มันต้องเข้ามาสู่หลักธรรมวินัยให้มีวินัย ถ้าเราทำตามใจของเรามันมีแต่ต่ำลงแย่ลงมันไม่มีความจริงอันนี้เราก็ไม่ได้พูดลบหลู่กันเพราะเราก็พูดตัวเองด้วย เมื่อถึงมาบวช มาเปลี่ยนตัวเองเหมือนที่บอกว่ากล้วยมันบวชมันก็เปลี่ยนรสชาติเลยจากกล้วยดิบๆเอามาบวช รสชาติมันก็เปลี่ยนมันแทรกซึมเข้าไป ฉะนั้นให้พวกเราตั้งใจความอดทนมันเป็นแม่บทของการปฏิบัติ เหมือนเราปลูกต้นไม้เหมือนเราไปทำงานกว่าเราจะชำนาญ กว่ารากมันจะหยั่งลงลึกหากินเองได้กว่าจะให้ร่มเงาให้ดอกออกผล ไม่ใช่ของง่าย ความดีนี่ปลูกยากดูแลยากแต่ให้ผลมาแล้วหอมหวานที่สุด เป็นที่พึ่งอันประเสริฐที่สุด ความชั่วทำง่ายแต่ชิบหายวายป่วง กว่าที่ความดีจะหยั่งรากลึกของเราลงสู่ธรรมะที่แท้จริง กว่าจะศรัทธาไปถึงพุทธเจ้าที่แท้จริงว่าท่านเป็นใครท่านประเสริฐยังไง สิ่งที่ทำกว่ามันจะให้ผล ถ้ามันไม่ให้ผลอาตมาคนหนึ่งเราไม่ทำ ไม่มาโง่ทำอย่างนี้หรอกบอกเลยนะถ้าจะว่านะ ถ้าความอดทนเราไม่เกิดความสงบในใจเราไม่เกิดสติปัญญาเราไม่เกิดเราไม่เอาตัวรอดได้เนี่ยเราไม่มาทำหรอก มันไม่สนุก แต่เราได้เห็นว่าโอ้ ความอดทนความเมตตาความสงบในใจเรามันเพิ่มมากขึ้น เหมือนกับต้นต้นไม้มันแตกกิ่งก้านสาขาที่เราทำเห็นไหม เราฝึกความอดทนของเรา ความอดทนยิ่งมีมากเท่าไหร่ยิ่งสงบมากเท่านั้น นั่งได้นานๆเพราะเราต้องเจอกับคลื่นมรสุมชีวิตนับไม่ถ้วนมันไม่เคยหยุดเหมือนคลื่นในทะเล ต่อให้สูญเสียสิ่งใดตอนให้ ใครตายจากไปก็ไม่มีเวลาที่จะมาคร่ำครวญร้องไห้มันจะจ่ายงานให้เรา อย่างใครถ้าตายสมมติว่าตายเนี่ยเราไม่มามีเวลาคร่ำครวญหรอก ถ้าเราไม่ดูแล เรื่องงานจัดงานเดี๋ยวก็กระเป๋าฉีกคนเข้ามาเนี่ยมันมีแต่ความโลภมันมีแต่กินกัน เราก็ต้องตั้งสติที่จะดำเนินงานตามต่อจะมานั่งร้องไห้คร่ำครวญนี่เสียหาย โชมัดโกอ่อนชีวิตมันต้องมูฟออนไปตลอดเกิดอะไรขึ้นต้องผ่านมันไปให้ได้เพราะฉะนั้นต้องอาศัยความอดทนอย่างยิ่งยวด นี่การมาฝึกเรามาเห็นอย่างนี้แล้วเห็นคุณค่า หลายคนที่เดินได้ก็จะต้องคิดอย่างนี้คิดอย่างอื่นไม่ได้เลย หลายต่อหลายคนมาแต่ไม่มีความคิดเข้ามาในธรรมะ เราหลายคนมาคิดแต่ทำตามใจตัวเองอยากจะทำแต่ตามใจตัวเอง แล้วสุดท้ายก็โกรธให้เราก็ว่าเราไม่ดีแต่ความไม่ดีในหัวใจตัวเองไม่เคยชำระ อย่างนี้ก็น่าสลดสังเวชมากพวกเราก็อย่าไปเป็น เพราะนี่มันคือธรรมะที่พระเจ้านำมาสั่งสอนพวกเราทุกคนก็เคารพสิ่งเดียวกันทีนี้มันก็เป็นไม้บรรทัด ให้เราได้รู้ว่าอ๋ออันนี้มันยังมากไปน้อยไปให้มันพอดีมันก็เสมอกันหมดเอาไปวัดก็ต้องเท่ากันหมด อย่างสมมติตื่นเนี่ย มาทำวัดอย่างเงี้ย เวลาเดียวกันลงบ่ายสามมาตีตาดคือเวลาเดียวกันเป๊ะเลยอย่างเงี้ย ก็เป็นมาตรฐานก็เป็นใจเดียวกันที่มีความตั้งใจว่าเราจะมาร่วมกัน สมัครสมานสามัคคี แต่ถ้าจะไปกินแรงมีแต่ขี้เกียจขี้คร้านใครมีหน้าที่ไปตามเรา ใครมีหน้าที่หาเงินให้เราใช้ใคร หาข้าวหาน้ำมาป้อนเราใครพ่อแม่เหรอยิ่งไม่ใช่หน้าที่ท่านด้วยซ้ำ ท่านดูแลเรามากแค่ไหนแล้วจะให้มัน สูงจนถึงดวงอาทิตย์คุณบอก มันจะโตแค่ไหน มันจะต้องเข้าใจ ไม่คิดอย่างนี้ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไม่ยอมเติบโตทางความคิด มันต้องเข้าใจความเป็นจริงเสนาสนะที่ใช้อยู่ เราเป็นพระ ในกุฏิวิหารในของใช้ของสอยห้องน้ำห้องน้ำรักษาให้มันดีๆเพราะมันเป็นของทิพย์ มันเป็นของพระพุทธเจ้ามันเป็นของคนที่เขามาถวายทำบุญ ไม่ใช่ถวายแล้วให้ไปเปรตใช้มองดูเหมือนเปรตเหมือนผีซะไปหมด นี่มันจะสร้างนิสัยเป็นเปรตเป็นผี เรามองดูแล้วเราเคารพตัวเองได้เพราะเราเนี่ยเห็นตัวเองมากที่สุดมันจึงว่าเป็นปัจจัตตัง ที่สันทิฏฐิโกลงโอเห็นเอง เราเคารพตัวเองได้กราบตัวเองได้คนอื่นกราบไหว้ก็สนิทใจ เรามาบวชมันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องศาสนามันเป็นเรื่องของชาติ มันเป็นเรื่องคนเขากราบไหว้ ศาสนาค้ำคุณงามความดีไว้ถ้าพระถ้าเณร ไม่ประพฤติปฏิบัติดีแล้วจะให้ใคร ทรงศีลทรงธรรมมีความสัตย์ความจริงต่อคุณงามความดีจะให้ใคร จะให้องค์กรไหน ถ้าพระภิกษุผู้ประกาศตนว่ามีศีลมีธรรม ขอบวชต่อพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ไม่รักษาศีลไม่รักษาธรรมวินัยจะให้ใคร จะไปฝากไว้ก็พวกหาปราบพวกนั้นปราบพวกนี้บอกหมอผีอย่างนี้บอก ฝากไว้กับพวกเราทุกคนแล้ว ใครทำมันก็ลงที่ตัวเองอะนะ เราต้องเข้าใจว่าพวกเราทำที่ตัวเอง พวกเราต้องเข้าใจให้มันถูกให้มันชัดให้มันลึกซึ้งจริงๆว่าความดีมันทำลงที่ตัวเอง สุขทุกข์มันเกิดกับเราจะมีค่าจะด้อยค่า จะเลิศจะประเสริฐจะเสื่อมก็คือตัวเราจะตกนรกขึ้นสวรรค์จะสุขจะทุกข์ก็ตัวเรา คนอื่นทำแทนเราไม่ได้เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้การบวชของเรามันก็ไม่ยากซะจนเกินไป เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็สอนแต่สิ่งที่ดีๆเราดูแล้วเราก็จะดีขึ้น เราก็มีกำลังใจ ไม่เข้าใจก็ถามได้เลย อันนี้มันถูกมันผิดยังไงเนี่ยท่านถึงสอนอย่างนี้ถึงพาทำอย่างนี้ แต่ถ้าเราตาดีหูดี ใจพิจารณาลองดูโอ้มันมีแต่สิ่งที่มีค่า ทำให้เราดีขึ้นความอดทนเราดีขึ้น สติเรามันดีขึ้น อย่างเราเข้าสู่ศีลเราไม่กินเหล้าไม่เสพยาสติเราก็ดีขึ้น นี่มันชัดเจนอยู่แล้ว นี่มันก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ธรรมะจริงกับทุกคน แต่เราจะจริงกับธรรมไหม เราไปจับไฟไฟก็จริงกับเราเพราะช็อตเราเพราะไหม้เรา เราจิบน้ำคำหนึ่งน้ำก็จริงกับเราเราน่ะจริงไหม ถ้าเราจริงก็จะต้องได้ของจริงถ้าดีจริง ถ้าใจเรามันดีจริงหวังดีจริงพวกเราทุกคนก็ มันก็ไปทิศทางเดียวกันมันก็ตกไปสู่กระแสของพุทธะของธรรมะสังฆะ ก็ไม่ใช่เรื่องลำบากที่จะบังคับกัน แต่คนที่เขาไปไม่ได้บอกเลย ก็ไม่ได้คิดที่จะเชื่อพุทธเจ้าไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยไม่ได้เกี่ยวกับอาตมาเลย เขาไม่ได้เชื่อความดีเขาเชื่อตัวเอง หลายต่อหลายคนที่เขาไปไม่รอดนี่เขาทำตามใจตัวเอง จึงบอกว่าพระเนี่ย นาคก็ให้ตั้งใจเอาที่ปัจจุบันนะนาคปิ่นนะให้เข้าใจเด้อ ความ พ้นทุกข์อ่ะมันอยู่ที่เราคิดถูกต้องเราคิดตอนนี้มันพ้นทุกข์ดับทุกข์ตอนนี้แหละ เราคิดผิดตอนนี้มันก็ทุกข์ตอนนี้มันไม่ใช่แค่อยู่ที่ทรงผมอยู่ที่ห่มเหลือง เรื่องนั้นน่ะ มันเป็นของภายนอก ไม่ใช่ว่าเราบวชแล้ว ทุกคนที่บวชโกนผมผมเหลืองจะดีจะมีความสุขจะพ้นทุกข์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บอกให้เลย ความเป็นพระ เป็นเณรเป็นพุทธศาสนา อยู่ที่มีความเห็นถูกเข้าใจถูกปฏิบัติถูก ไม่ใช่อยู่ที่ทรงผมหรือห่มเหลือง เพราะฉะนั้น เราก็ฝึกไป เออเราไม่เคยฝึกไม่เคยนั่นมาก็จะค่อยบอกค่อยสอนไปหนักบ้างเบาบ้างอดทน ให้ไปจับ ว่ามันเป็นความจริงไหมมันดีกับเราไหม ถ้ามันดีกับเราเราทำไป นี่ มันคือจุดนั้นต่างหากไม่ใช่เอาหนักเอาเบาเอาค่อย ถ้าต้นไม้เนี่ยกิ่งที่มัน แข็งมันก็ต้องตัดออกหนักๆแต่กิ่งมันเล็กๆไม่มีอะไรมากมายนักมันก็ไม่ได้ถากถางมาก เราต้องเข้าใจ ก็เพื่อจะปรับปรุงตัวเราเองอย่างนี้เราก็ ไม่มีอะไร ที่จะต้องขัดแย้งกันเพราะเราเข้าใจว่าต่างคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่างคนต่างหวังดี หวังในคุณงามความดี หวังอยากจะได้ดี อย่างนี้เราเข้าใจอย่างนี้ก็มีความสุข ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเรื่องศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องสาธารณะส่วนรวม ก็ฝึกตัวเองไปอย่างนี้จนกว่าที่คุณธรรมมันจะเจริญขึ้นในใจของเราแล้วใครที่ทนไปถึงตรงนั้นได้ทำถูกต้องไป จะประจักษ์เองว่าคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นยังไง จะได้ที่พึ่งอันประเสริฐด้วยตนเองถ้าจะไม่สร้างก็ หยอกเล่นล้อเล่น เสื่อมลงไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ ใครไม่มาฝึกตัวเองไม่มาฝืนตัวเองก็เสื่อมลงไปเรื่อยๆไม่มีดีขึ้นหรอก ธรรมะพระพุทธเจ้าให้เข้าใจว่าการมาบวชเป็นเครื่องมือเป็นทางดำเนินเป็นข้อปฏิบัติให้เราดีขึ้น ให้เราเลื่อนจากความเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาไปเป็นพรหมโลกไปเป็นอริยเจ้าเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ให้เข้าใจอย่างนี้เนาะอ่ะอันนี้มาทำวัดนะอ่ะทำวัด